งานบุญสัญจรนี้ช่วงเช้าเนี่ยชาวบ้านก็จะทยอยกันมา จะมีกิจกรรมทุกวันแรม 15 ค่ำของเดือนเนี่ยทุกเดือนครั้งนี้ก็เป็นที่ 200 กว่าแล้วนะครับ
รู้สึกม่วนอกม่วนใจครับ
จรนี้ช่วงเช้าเนี่ยชาวบ้านก็จะทยอยกันมา จะมีกิจกรรมทุกวันแรม 15 ค่ำของเดือนเนี่ย งานบุญสัญจรนี้ช่วงเช้าเนี่ยชาวบ้านก็จะทยอยกันมา จะมีกิจกรรมทุกวันแรม 15 ค่ำของเดือน งานบุญสัญจรนี้ช่วงเช้าเนี่ยชาวบ้านก็จะทยอยกันมา จะมีกิจกรรมทุกวันแรม 15 ค่ำของเดือนเนี่ยทุกเดือนครั้งนี้ก็เป็นที่ 200 กว่าแล้วนะครับ
รู้สึกม่วนอกม่วนใจครับ
ก่อนที่จะถึงวันบุญเราก็ได้เตรียมตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรหรือว่าแกงที่เราจะแกงเราก็ต้องไปหาวัตถุดิบ
ญาติพี่น้องที่ไหนมาเนี่ยกินด้วยกันเนี่ยอู้กัน ถ้าบ่มีบุญสัจจรตัวนี้นะเขาจะแทบบ่ได้ปะกันเลย
ကစၢၢ်ခိၣ်ကၤ ထီၣ်ယၤဂီၤ ကလိခိၣ်ကၤ ထီၣ်ယၤဂီၤ ဆၣ်ဖိကီၢ်ဖိန့ၣ်အိၣ်တညီ
ทุก 14 ค่ำของทุกเดือน พี่น้องพุทธศาสนิกชนในตำบลวัดจันทร์ จะหมุนเวียนกันจัดงานบุญสัญจรไปตามหมู่บ้านต่างๆ หมู่บ้านเจ้าภาพจะเตรียมชุมชนเพื่อร่วมทำบุญและต้อนรับผู้มาเยือน
ก่อนที่จะถึงวันบุญเราก็ได้เตรียมตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรหรือว่าแกงที่เราจะแกงเราก็ต้องไปหาวัตถุดิบ
นิดหนึ่ง นิดหนึ่งเนี่ย แล้วก็
แต่ก่อนนะคะบรรพบุรุษของเราก็อยู่กับป่าเนี่ยแหละ ไม่ต้องซื้ออะไร คนกับป่าก็อาศัยซึ่งกันและกัน
ตำบลบ้านจันเนาะ มีอยู่ด้วยกัน 22 หมู่บ้าน ส่วนมากแล้วจะเป็นชาวปกาเกอะญอ ป่านี้เป็นที่พึ่งของเจ้าหมู่บ้านเฮาเลย อันนี้ก็เมื่อก่อนเนี่ยนะ ชาวปกาเกอะญอเนี่ยนะ อยู่กับป่า อาศัยกับป่า แทบจะไม่มีเลยคำว่าหมอ คำว่าโรงพยาบาลอะ ในป่านี่แหละ มันเป็นที่เกิดของสมุนไพรทุกอย่างเลย หลักๆ ก็คือสมุนไพร จะมีทั่วทุกพื้นที่เลย ที่เฮามากับเข้าในป่าเนาะ จะมีมะลินไม้เนาะ มันพวกเห็ด พวกใบบัวบกอย่างพวกนี้นะ อันนี้กินได้ แล้วก็ข้าวเบอร์นี่มี ปูเป้ ต้นกล้วยป่า ถั่วลิสงอ่ะ อันนี้มันก็ไม่ใช่ของป่า แต่ว่าเฮามาทำเป็นข้าวเบอร์ได้ โรงทานนี่จะมีสมุนไพรก็จะเป็นข้าวเบอร์ จะมีข้าวต้ม เขาจะมาเป็นโรงทาน ญาติพี่น้องที่ไหนมาเนี่ยกินด้วยกันเนี่ย อู้กัน ถ้าบ่มีบุญสัญจรตรงนี้นะ เฮาจะแทบบ่ได้ปะกันเลย
นอกจากป่าที่เป็นแหล่งพึ่งพิงด้านอาหารของพี่น้องปกาเกอะญอที่วัดจันทร์แล้ว คนที่นี่ยังทำการเกษตรเพื่อไว้กินและแบ่งปันในงานบุญ
นาที่เราปลูกนะคะ อันดับแรกก็คือปลูกไว้เก็บไว้เพื่อเลี้ยงตัวเองหรือเลี้ยงครอบครัว สองก็คือเรามาทำเป็นขนม ข้าวต้มมัด หรือว่าข้าวเบ๊อะได้หมดเลยค่ะ เราก็จะมาทำแล้วก็มีงานอะไร เราก็จะไปทำเป็นขนมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แจกกันในงาน ในสวนของเราเองก็มีพริกมีขมิ้น มีข่าตะไคร้หน่อไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอรุ่งเช้านะคะ ตอนเช้าประมาณสักตี 4อะไรอย่างเงี้ยค่ะชาวบ้านพ่อบ้านแม่บ้านก็จะมารวมตัวกันที่วัด แล้วก็เรามาทำกับข้าวหม้อใหญ่เพื่อที่จะมาเลี้ยงคนที่จะมาทำบุญวันนี้ค่ะ
ด้วยความตั้งใจของคนในชุมชน ผลผลิตทั้งจากป่า นา ไร่ และสวน จะถูกเตรียมไว้ก่อน เพื่อที่จะใช้ในงานบุญสัญจรในวันรุ่งขึ้น บุญสัญจรปีนี้น่าตื่นเต้นไม่น้อย เพราะเป็นงานใหญ่หลังจากที่มีสถานการณ์โควิด-19 ผู้ใหญ่และเด็กๆ ต่างก็ตั้งหน้าตั้งตาคอยเพื่อนๆจากต่างหมู่บ้าน และตื่นมาตั้งแต่เช้ามืด แต่งชุดชนเผ่าปกาเกยอ เพื่อเตรียมพร้อมไปร่วมงานบุญ
วัฒนธรรมของชาวปากยอนะคะ ผู้หญิงที่ยังไม่ผ่านการแต่งงานหรือว่าหญิงสาวอะไรค่ะต้องใส่เสื้อสีขาวขาวบริสุทธิ์นะคะ ส่วนผู้ชายไม่ว่าจะแต่งงานหรือว่ายังไม่แต่งงานก็จะมีแค่ชุดเดียวค่ะคือสีแดงส่วนผู้หญิงที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วก็จะใส่เป็นสองท่อนเหมือนตรงนี้เลยค่ะ
หนึ่งในอาหารที่ขาดไม่ได้ของที่นี่คือข้าวเบอะ ซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นของคนปกาเกยอ ที่มาจากผลผลิตจากป่าและไร่นาซึ่งได้จัดเตรียมไว้ล่วงหน้า
ไปทำข้าวเบอร์นะคะเราต้องต้มหน่อให้มันสุกก่อนค่ะเพราะว่าหน่อของเรามันจะสุกช้านะคะ แล้วก็เราก็จะมีวัตถุดิบอะไรต่างๆแบบนี้ค่ะ เราต้องเอาไปตำก่อนนะคะเราไปตำพอเราต้มน้ำแล้วก็ใส่หน่อมันสุกแล้วเราก็จะใส่พวกวัตถุดิบนี้ลงไปค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยงานบุญสัญจรนี้ก็เกิดขึ้นจากโครงการบ้านชุ่มเมืองเย็น เมื่อปี 2548 นะครับภายใต้งานบุญเนี่ยก็จะมีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายเริ่มแรกเนี่ย คือชาวบ้านก็จะทยอยกันมานะครับช่วงเช้าเนี่ย จะมีกิจกรรมทุกวันแรม 15 ค่ำของเดือนเนี่ยทุกเดือนนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นที่ 200 กว่าแล้วนะครับ
ค่ะโรงทานนี่แล้วแต่จิตศรัทธาของแต่ละคนค่ะ เขาไม่ได้บังคับอะค่ะ บางคนก็จะเป็นต้มไข่แล้วแต่จิตศรัทธาของเขา บางครอบครัวก็จะเป็นข้าวต้มมัด บางคนก็จะเป็นน้ำหรือว่าผลไม้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วมารวมกันที่วัดเพื่อที่แขกมาแล้วจะได้ชิมหรือว่าดูความหลากหลายของโรงทาน
มาจากบ้านดอยตุงนะคะ นี่ก็มาช่วยเขาแจกทานนะคะ
กิจกรรมแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีการสมทบกองทุนนะครับ ซึ่งมีกองทุนบุญสัญจร อันนี้คือกองทุนบุญสัญจรเนี่ยจะเป็นต้นบุญ คือ 70% เนี่ยหักเข้ากองทุนนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการดำเนินงานบุญสัญจร แล้วก็ยังมีกองทุนข้าวเปลือกอีก ซึ่งพื้นเพของคนกัลยาณิวัฒนาเนี่ยส่วนใหญ่จะทำนานะครับ แล้วก็มีข้าว คือบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีเงินแต่มีข้าว คือสรุปกันแล้วว่าเอาข้าวเนี่ยมาเป็นกองทุนนะครับ แล้วก็เอาไปช่วยเหลือกัน
งานบุญสัญจรที่วัดห้วยห้อมในวันนี้ค่อนข้างครึกครื้น ผู้คนจากทั้งในชุมชนและต่างหมู่บ้าน ต่างตำบล ทยอยมาร่วมบุญสัญจรหลายร้อยคน เพื่อจะได้เจอญาติพี่น้อง จะได้ร่วมแลกเปลี่ยนแบ่งปัน และเป็นกำลังใจให้กันหลังสถานการณ์โควิด-19
ซึ่งวันนี้มาร่วมงานบุญสัญจรของพี่น้องและก็คณะสงฆ์อำเภอกัลยาณิวัฒนา การที่เรามาร่วมบุญก็คือเราจัดทุก 14 ค่ำเนาะ เรามารวมกันโดยที่เวียนไปตามหมู่บ้านต่างๆ มีพี่น้องชาวปกาเกอะญอมาร่วม และก็มีในส่วนของต้นบุญหรือว่าต้นผ้าป่าอยู่สองต้นเนาะ เราเห็นภาพของชาวบ้านทำบุญคนละ 10 บาท 20 บาทตามต้นทั้งสองต้นเนี่ย เรามีคณะกรรมการบริหารทั้งสามตำบล ถ้าหากว่าอาศรมไหนนะ มีจะสร้างศาลาบำเพ็ญบุญ จะสร้างกุฏิที่พระสงฆ์ สร้างห้องน้ำ หรือว่าบูรณะอะไรก็แล้วแต่ เราก็พิจารณาเป็นเรื่องๆ ไปตามมติของคณะกรรมการ
วัดจันทร์นี่เขาจะไปช่วยหลวงพ่อ
บุญสัญจร คือวิถีแห่งความเมตตากรุณา เป็นความรัก ความปรารถนาดี ที่คนปกากยอตำบลบ้านจันทร์และตำบลแม่แดดมอบให้แก่กัน
รู้สึกเป็นได้พอคำมางานปอยครับ
ม่วนครับ เพราะว่าเป็นการได้พบกันหลายๆหมู่บ้านด้วยนะครับ แล้วก็เป็นวันหยุด พระยาการถึงวันเนาะวันนี้มาเป็นวันศีลแล้วก็มาทำบุญด้วยกันนี่รู้สึกม่วนอกม่วนใจครับ ครับผม
นี่คือเส้นทางของการแบ่งปันกันของพี่น้องปกากยอวัดจันทร์ ผ่านงานบุญสัญจร หมุนเวียนกันไปในแต่ละชุมชน ในแต่ละเดือนที่จัดมากว่า 14 ปีแล้ว ใครมีข้าว มีผัก มีผลไม้ มีผลผลิตจากป่า ก็จัดเตรียมมาเพื่อต้อนรับกัน แบ่งกันกิน แบ่งกันใช้ หากญาติพี่น้องต่างชุมชน หรือคนในหมู่บ้าน ประสบปัญหาในการเพาะปลูก ก็จะมีการดูแลกัน ผลัดกันให้ ผลัดกันรับ อิ่มทั้งท้อง อิ่มทั้งใจไปด้วยกัน ภายใต้ศรัทธาในพุทธศาสนา และยึดมั่นในศีล ในธรรม เพราะเบญจศีลและเบญจธรรม เป็นธรรมคู่กัน ศีลคือการละเว้น เว้นจากการทำความชั่ว ไม่เบียดเบียนตนและคนอื่น ตั้งมั่นอยู่ในความดี ธรรมคือการประพฤติชอบทางกาย วาจา และใจ เมื่อมีศีล มีธรรม จะทำให้มนุษย์อยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข
โอ้กยอโพเซ โอ้กยอโพเซ นเมเอเซโดตาปา นเมเอทีโตที
พร ผู้ฟังผู้ชมรายการทุกท่าน วันนี้ รายการ ธรรมรับอรุณ ได้ เข้ามาพบปะ กับทุกท่าน เพื่อที่ ให้เห็น ถึงเรื่องของการ ที่เราขยับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องของพระธรรมสร้างสุขนะครับ ที่เราได้ชมไปนะครับ เป็นสารคดี ที่พูดถึงเรื่องของธรรมะ ที่เราสามารถที่จะจับต้องได้ นะครับ ที่เขาเรียกว่า ธรรมะกินได้นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสารคดีเรื่องนี้เนี่ยนะครับ เป็นการผลิตรายการ โดยพระนักสื่อสารนะครับ พระนักสื่อสาร ที่อยากจะสื่อสารเรื่อง ราว แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ สอดคล้องกับวิถีชีวิตของวัฒนธรรมประเพณีนะครับในวิถีแห่งการแบ่งปัน ในวิถีแห่งการช่วยเหลือ นะภายใต้ของ หลักพุทธศาสนานะครับ สารคดีเรื่องนี้นะครับ เราได้รับการสนับสนุน โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับ เรา คิดถึงเรื่องของ ถ้าเรามองถึงมุมมองครั้งแรกนะครับ ที่เราจะจัดทำสารคดีเนี่ยนะครับ สารคดีทั้งหมดมีอยู่ 5 ตอน แต่เราก็จะนำเสนอทีละตอนนะครับ วันนี้เนี่ยตอนที่ 1 ก็คือธรรมะ กินได้นะครับ บนวิถีแห่งความหลากหลายในพหุวัฒนธรรม เรามีการถ่ายทำรายการนี้เนี่ยนะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบ 8 เดือนนะครับ สารคดีโดยความภาคเพียร แล้วก็ความวิริยะอุตสาหะ นะครับของทีมถ่ายทำ เราได้รับความร่วมมือจากทางไทย PBS นะครับ และเรามีทีมพระนักสื่อสาร แล้วก็ทั้งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่ มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับแล้วก็มีมหาวิทยาลัย เชียงใหม่ ฉะนั้นเราก็ได้พัฒนาพระนักสื่อสาร เสร็จแล้วเราก็เอาพระนักสื่อสารเนี่ยนะครับกลับไป นะครับ เพื่อเก็บเรื่องราวของพระธรรมจาริกนะครับ เป้าหมายที่เรามองถึงพระธรรมจาริก เรามองถึงการเผยแผ่ธรรมของพระธรรมจาริก เราอยาก นำเสนอ ในการเผยแผ่ธรรมของพระธรรมจาริกในการเสียสละ แล้วก็ใช้ธรรมะ บ่มเพาะจิตใจ ชาวบ้าน ทำให้ความหลากหลายของชาติพันธุ์เนี่ยนะครับ มีความงดงามภายใต้หลัก การทางพระพุทธศาสนา ตอนแรกเนี่ยเรานึกถึงสารคดีเรื่องนี้เนี่ยเรานึกถึงเรื่องพระปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะครับ ว่าเอ๊ะท่านพระปัญจวัคคีย์ทั้ง5เนี่ยท่านก็เผยแผ่ธรรมมีบุคลิกที่แตกต่างกัน มีความชำนาญแต่ละด้านที่แตกต่างกัน ฉะนั้นเนี่ยเราจึง คิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดพระธรรมจาริกที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับ ตาม พื้นที่ต่างๆเนี่ยก็น่าจะมีความหลากหลายในการที่จะใช้หลักธรรมนะครับในการที่จะไป ช่วยในการที่เผยแผ่ธรรมดูแล ทุกสุขของชาวบ้าน ก็เลยคิดถึงเรื่องของ พระธรรมจาริกขึ้นมานะครับ ช่วงนั้นเราก็เจอวิกฤตของสถานการณ์โควิด นะครับที่ เราก็เห็น ปกติเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดโควิดนะครับทุกท่านอาจจะมองว่ามันผ่านไปแล้วนะครับอาจจะจริงๆแล้ว สถานการณ์โควิดตอนนั้นน่ะ เราทำให้เราได้เห็นถึง การเกื้อกูลแบ่งปัน ทำให้เราได้เห็นถึงความรักความสามัคคี แล้วยิ่งกว่านั้นก็คือทำให้เราเห็นธรรมะได้ชัดเจนขึ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโลกและชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเกิดขึ้นตั้งอยู่เรื่องของความไม่ประมาท เรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตแล้วถ้าเราเจอปัญหาแล้วเราจะแก้ปัญหาชีวิตยังไง แล้วสิ่งที่ไม่คาดหวังที่เกิดขึ้นเราจะรับสถานการณ์ยังไง มันทำให้เราได้องค์ความรู้มันทำให้เรามีภูมิคุ้มกัน หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น ในท่ามกลางของสถานการณ์โควิด เราเห็นบรรยากาศอันหนึ่งที่เราเห็นก็คือ กลุ่ม พี่น้องชาติพันธุ์นะครับได้แบ่งปันพืชผัก นะครับเอามาแบ่งปันเอามาช่วยเหลือ เราเห็นการ พืชพันธุ์ที่เรา จับต้องได้เนี่ยนะครับเวลาวิกฤตจริงๆเนี่ยเราก็มาแบ่งปันกันนะก็เกื้อกูล ฉะนั้นเนี่ย เราจึงทำผลิตรายการสารคดี นะครับเรื่องพระธรรมสร้างสุข นะครับ พระเป็นผู้ทำพระคือต้นแบบต้นบุญต้นแบบนะครับที่เราใช้ เรื่องของ การแบ่งปันนี้นะครับ สารคดีนี้เรา จัดทำแล้วเนี่ยเราอยาก ถวายเป็นพุทธบูชา ช่วงนั้นเราก็ตั้งใจว่าเราจะ ฉาย ถวายเป็นพุทธบูชาใน วันมาฆบูชานะครับดังนั้นเมื่อเราผลิตเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ วันมาฆบูชาเราก็ได้ฉายจริงๆนะครับที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เรารู้สึกว่าสารคดีเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็มีผู้ติดตามจำนวนมาก แต่ทีนี้เราก็อยากจะมานำเสนอในรายการธรรมะรับอรุณนะครับทีละตอน นะครับ แล้ว อาทิตย์ละ1ครั้งนะครับวันอังคารทุกวันอังคารเนี่ยนะครับเราก็จะได้มาพบกันนะครับ โอกาสนี้เนี่ยนะครับเป็นการ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เข้าใจนะครับก็เลยเอาธรรมะ ที่กินได้มาให้นะครับรายการของเรามีเวลาแค่30นาที ฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอ อนุโมทนานะครับผู้ฟังรายการทุกท่านแล้วก็ธรรมะรับอรุณนะครับทุกวันอังคารเราจะมีสารคดีเรื่องพระธรรมสร้างสุขนะครับก็ขอ วันนี้เป็นวัน ทำงานขอให้ทุกท่านได้ทำงานด้วยใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยการแบ่งปันด้วย การให้นะครับเหมือนกับ สารคดีที่เป็นเรื่องธรรมะกินได้ก็ขออนุโมทนาแล้วก็นำรายการธรรมะรับอรุณนี้จากผู้ฟังรายการไปนะครับแล้วก็โอกาสวันอังคารหน้าก็ขอให้ทบมาติดตามกันต่อไปขอเจริญพรอนุโมทนา